ฮัลโหลครับ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่างบ่จ้า
ว่างว่างจ้ะ
ว่างโอเคโอเคโอ้ยงวดว่างหันหลุดเนาะเอาสู่ต่อบ่เป็นหยัง
ไม่มันมันกลับหัวกันเจ็ดหกให้ไปเจ็ดหกมันออกเจ็ดเก้าแต่เล็กวิ่งก็เข้าล่างนะ
โอ้ก็นั่นแหละ จ้า
แล้วก็แปดหนีขึ้นไปขึ้นบน
ค่ะจ้าไม่เป็นไรเราสู้ต่อ
ครับ
จ้าเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะงวดนี้ออกวันที่สองพฤษภาคมนะ
ครับ ครับผม
จ้าจ้าจ้าตามต่อเลยจ้า
ข้างบนเด่นสองกับหกครับ
บนเด่นสองกับหกจ้า
เน้นสองครับ
ฟันไปที่สองจ้า
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
หกห้าเก้าครับ
หกห้าเก้า
ครับ แล้วก็ สองห้าแปด
สองห้าแปด
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
หกห้าแปดครับ
หกห้าแปด
เน้นสองห้าเก้าครับ
เน้นไปที่สองห้าเก้า
ครับ
จ้ะ คือสองตัวให้ตัดเล่นเอาใช่ไหม
อ่าแล้ว ให้ตัดตัดเล่นเองครับ
อืมค่ะให้ตัดเล่นเอานะ
มันมัน มันก็จะเหลือ
เอาใช่ไหมเหลือห้าเก้ากับห้าแปด
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อค่ะคือสองตัวก็ให้ตัดเอาสอง สองห้าเก้านี่ตัดเล่นสามกลับก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ผมทำมาให้สามตัวตรงเลยครับ
อืมค่ะก็สองตัวมีห้าเก้ากับห้าแปดแค่นั้นเนาะ
ครับผม
จ้าจ้าจ้าค่ะ
ล่างอ่าสามกับแปดครับ
ล่างสามกับแปดจ้า
เน้นสามครับ
ฟันไปที่สามค่ะ
สองสาม
สองสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หกสามครับ
หกสาม
แล้วก็สองแปด
สองแปด
ห้าแปด
ห้าแปด
หกแปดครับ
หกแปดจ้า
เน้นเน้นสองสามครับ
ฟันไปที่สองสามจ้ะ
ครับ
เม็ดเดียว
ครับครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเลขสวยเนาะก็พิจารณาถ้าไม่ชอบก็จับที่เลขวิ่งเนาะ
ครับแต่เลขวิ่งมันก็เข้าเข้าตลอดนะ
ค่ะ จ้ะให้จับตา
ครับ
ค่ะยังไม่หลุดนะเลขวิ่งจับตาดีๆจ้ะแต่ถ้าใครอยากโทรหาโดยตรงก็โทรที่เบอร์โทรเนาะจะปักเบอร์โทรให้เหมือนเดิมศูนย์หกสอง
ครับ ครับ
สอง ศูนย์หกสอง เก้าหกศูนย์ หกสองห้าห้าเนาะ
ครับ ครับผม
จ้ะอืมเที่ยวสงกรานต์สนุกไหม
อ๋อไม่ได้ไปไหนเลยครับ
<laughs> ค่ะวันนี้ก็ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ้าวค่ะไม่เป็นไรไม่รบกวนเวลาเนาะงวดนี้ก็ขอให้เฮงปังๆฝากอะไรถึงแฟนช่อง
ครับ
เอฟ ซี หน่อยจ้า
ขอให้สาวน้อยไอ้ขอให้สาวบ้านนากับ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆวันนี้ครับ
จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะสาธุเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาบานาจะทวนตัวเลขให้ฟังเนาะสำหรับตัวเลขเซียนหนึ่งนนทนบุรีเนาะค่ะ จ้ะกะตามนี้ค่ะงวดก้อนกะเลขวิ่งเพิ่นเขาเด้อค่ะกะจับตาที่เลขวิ่งเลขวิ่งเพิ่นกะยังใส่ได้แม่นคือเก่าอยู่จ้ะแต่จับคู่ให้หกเจ็ดออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอาบ่เป็นหยังค่ะสู่ต่อเนาะค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ด อันนี้เป็นเลขบนเด้อค่ะบนวิ่งสองกับหกจ้า สองกับหกนี่เพิ่นจับให้สามตัวมีสองห้าเก้า สี่ห้าเก้าหกห้าเก้า สองห้าแปด สี่ห้าแปด หกห้าแปด แล้วก็ให้ตัดเลนคือหาเก้าก็หาแปดเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นเลขบนเพิ่นเน้นให้เม็ดเดียวคือสองห้าเก้า สองห้าเก้านี่เพิ่นปักหลักให้แล้วจ้า กะพิจารณาเบิ่งมักชะลูใดจัดจ้ะบ่หลายหางดอกพี่น้องเพิ่นจับแค่อ่าสามตัวเนาะค่ะสามสามตัวหกหางแล้วก็สองตัวแค่สองหางเองจ้ะไปที่เลขล่างจ้า เลขล่างเพิ่นให้สามกับแปดเด้อพี่น้องให้มาสามกับแปดเน้นไปที่สามจ้า จับคู่ให้มีสองสาม ศูนย์สาม หกสาม สองแปด ห้าแปด หกแปดจ้าแต่เน้นไปที่สองสามเด้อจ้ะเม็ดเดียว ผู้ใดอยากติดต่อทางเซียนหนึ่งเอ่อ เมืองนนท์เนาะค่ะเมืองนนท์ค่ะคนนนทบุรีเนาะค่ะเนาะเอ้า อ่านผิดอ่านถูกพี่น้อง สามารถโทรไปหาเพิ่นได้ที่ศูนย์ หก สอง เก้า หก ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า ศูนย์ หก สอง เก้า หก ศูนย์ หก สอง ห้า ห้าจ้ะ เอาเดี๋ยวสาบานะจะเปรียบเทียบเนาะค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งน้ำจะได้พิจารณาได้เนาะพี่น้องว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่เบิ่งของใหม่กับของเก่าเปรียบเทียบกันจ้า นี่เด้อจ้าสาบานะเปรียบเทียบเนาะค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่น้ำค่ะทางเซียนหนึ่ง ธนบุรีจ้ะกะจะประมาณนี้ค่ะเลขวิ่งเพิ่นกะเดินดีเด้อพี่น้องกะตามนี้เลยค่ะ พิจารณาจอบซ้อมเบิ่งค่ะ กะยังย้ำคือเก่าค่ะแนวทางเด้อพี่น้องเบิ่งให้จบฟังให้เข้าใจ ก่อนสินำไปลงทุนค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอกะยังย้ำคือว่าจับมาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะแนวทางมีเขามีหลุด เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเป็นสูตรหวยคำนวณจ้ะ งวดนี้ก็ออกบ่ตรงอีกแล้วพี่น้องออกเลื่อนไปออกวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดเนาะกะ จอบเบิ้งก็ได้จ้าจอบเบิ้งไว้ก่อนหรือว่าผู้ใดมีตัวเดียวโคโลที่แม่นๆก็มาจับใส่เลขวิ่งเพิ่นก็ได้จ้ะรู้สึกว่าเลขวิ่งทางเซียนหนึ่งทนธนบุรีนี่ สุดยอดจ้ะ ก็ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะเดินดีติดแต่ว่าจับคู่ก็ยังพลาดจ้ะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ตามนี้เลยเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ก็ย้ำคือเก่าค่ะ ผู้ที่เบิ่งบ่จบก็ขอโทษขออภัยหลายจ้ะคันบ่มักว่าเว้าโดนก็ เดินผ่านไปเนาะค่ะ คอมเมนต์ใดบ่ดีสาบนากะสิเลื่อนผ่านเด้อค่ะ กะบ่เป็นหยังค่ะถ้าบ่มักกะบ่ต้องเบิ่งก็ได้จ้า สาบนาหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางบ่มีไผรู้ว่าลูกลูกกลมๆที่หมุนอยู่กองฉลากสิออกตัวใดเนาะค่ะก็มีคอมเมนต์ลบหลายๆคอมเมนต์แต่สาบนากะบ่ใส่ใจดอกสู้ต่อจ้ะเอ้าในงวดวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่กูสู่คนเฮงปังดังรวยสู่กูสู่คน เงินไหลกงท้องไหลเข้า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ